ดัชนีอะไรที่จะให้ประชาชนหรือผมและประชาชนทั้งหลาย ใช้เป็นตัววัดในความล้มเหลวหรือว่าในความก้าวหน้าของการปฏิรูปการเมืองทั้งหลาย ดูที่ตรงไหนบ้างครับ
<laughs> สุดท้ายผมว่ามันก็แล้วแต่ความรู้สึกของประชาชน ผมก็คงมันไม่เหมือนกับการ ดัชนีวัด ตรวจสอบเหล่านี้มันไม่เหมือนกับ การตรวจสอบที่เราสามารถทำได้ทางด้านธุรกิจนะ หรือแม้แต่ในเรื่องของมหาวิทยาลัยปัจจุบันนี้เขาก็มีวิธีการ วัดมีเครื่องชี้วัดมีมาตรการชี้วัด อันนี้ผมว่ามันอยู่ที่ ประชาชนต้องให้ความสนใจมากกว่านี้นะฮะ
ครับ
แล้วต้องให้ความสนใจและต้องติดตามจริงๆ แล้วก็แต่เห็นสิ่งดีสิ่งที่ไม่ชอบเกิดขึ้นในสังคมหรือในสิ่งที่เราคิดว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องมีสามารถพูดออกมาได้ สามารถที่จะวิจารณ์ได้ ผมมองเห็นว่าการเข้า ถึงข่าวสารข้อมูลเนี่ย
ครับ
มีความจำเป็นถ้าเกิดเราต้องการรักษาความโปร่งใสนะฮะ ต้องให้ประชาชนเข้าถึง ข่าวสารข้อมูลและข่าวสารข้อมูลจะต้องเป็นข่าวสารข้อมูลที่ถูกต้องและที่รวดเร็วด้วย ในปัจจุบันผมก็ต้องติสื่อบางประเภทหรือสื่อบางคนก็แล้วแต่เนี่ยที่ อาจจะ เรียกว่าการเขียนข่าวก็ดีหรือการ เขียนบทความก็ดีหรือการ ออกทางทีวีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางครั้งบางคราวก็ใช้ คือเราไม่สามารถแยกได้ว่าอะไรเป็นข่าว อะไรเป็นความเห็นของคน ถ้าเผื่ออ่านหนังสือพิมพ์ฝรั่งเนี่ยเราจะเห็นได้เลยเวลาเขาเสนอข่าวนี่เขาเสนอข่าวจริงๆ
ครับ
แต่ส่วนถ้าเผื่อจะมีความคิดเห็นส่วนตัวหรือความคิดเห็นของหนังสือพิมพ์เขาก็จะเขียนในบทนำแต่เขาแยกกันได้แต่ของเราเวลาอ่านมันปนกันไปหมด
ครับ ครับ ก็นั้นครับเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคม คำนี้ความจริงผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่คนเขาก็ใช้กันเยอะว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยพยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้สังคม แล้วก็บอกสังคมจะได้พัฒนามีธรรมาภิบาลอะไรกันต่ออะไรกันแล้วแต่ ถ้าจะประเมินตรงนี้เนี่ย คุณอานันท์มองว่าอย่างไร
ผมมองทั้งหมดนี่นะเป็นในเรื่องของกระบวนการการเรียนรู้นะ ผมเป็นคนที่เรียกว่า ผมมาถึงอายุปัจจุบันนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะมองโลกในแง่ที่ดีแล้วอยากจะมองสังคมไทยในแง่ที่ดี งั้นผมมองทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการเรียนรู้ สิ่งที่ผิดพลาดก็มี สิ่งที่ดีก็มี สิ่งที่ผิดพลาดก็ต้องแก้ไขต่อไป แต่ผมคิดว่าเราท้อแท้ไม่ได้แล้วเราต้องแน่ใจว่าทิศทางที่เราเดินมาเนี่ยเราต้องแน่วแน่ว่าเป็นทางที่ถูกต้อง
คุณ
แล้วพยายามเดินต่อไป
อานันท์คิดว่า
ส่วนจะเดินช้าเดินเร็วนั้นช่วยไม่ได้
ที่เดินมาเนี่ยถูกต้องหรือยังครับรัฐธรรมนูญเนี่ย4 ปีที่ผ่าน
ผมคิดว่าถูกต้อง ผมคิดว่าถูกต้อง
คิดว่าถูกต้อง การคานและดุลอำนาจทางการเมืองทั้งหลาย
คือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีอีกหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดเช่นอย่างว่าเราพยายามสร้างคือเรารู้อยู่แล้วเมืองไทยเนี่ยคงจะต้องเป็นรัฐบาลผสมอยู่นานนะฮะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่แน่เนี่ยมันจะเหลือสองพรรคใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เห็นว่าที่ผ่านมารัฐบาลผสมเนี่ยไม่มีปัญหาเสมอปัญหาโควต้ารัฐมนตรีปัญหาพอมีการออกกันไปหรือออกกันไปแล้วก็พยายามที่จะ แบล็กเมลนายกคำว่าแบล็กเมลหมายความว่า ข่มขู่นายกว่าทำไมไม่อย่างนั้นจะไปรบกวนที่อื่นอะไรเงี้ยเราก็ต้องการสร้างให้ฐานของการเป็นนายกรัฐมนตรีนี่มั่นคงยิ่งขึ้นสามารถมีอำนาจต่อรองมีอำนาจเรียกว่าไม่ใช่เบ็ดเสร็จแต่อย่างน้อย
ครับ
จะต้องไม่ตกเป็นเหยื่อ ของการเมืองในทางที่ไม่ดี
แล้วเมื่อสร้างแล้ว
หรือของพฤติกรรมในแง่ไม่แต่เมื่อสร้างแล้วเนี่ยเราก็สร้างระบบของการคานอำนาจซึ่งกันและกัน
ครับ
นะเราสร้างระบบของการมีส่วนร่วมเราสร้างระบบการตรวจสอบ
แล้วประเมินแล้วเป็นไงครับ
แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะฮะซึ่งผมก็พอใจว่านายกมีอำนาจมากขึ้น แต่เผอิญองค์กรอิสระเนี่ยยังทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์ ยังตรวจสอบไม่สมบูรณ์
ก็เลยไม่คานไม่ดุล
แล้วก็สองก็ ไอการคานอำนาจซึ่งกันและกันในอีกหลายอย่างก็ยังและขณะเดียวกันพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ยังไม่
ยังเพี้ยนไป
ยังเพี้ยนไป
โดยเฉพาะคุณอานันท์เน้นเรื่อง กระบวนการสรรหา ที่คิดว่ามีปัญหา
ผมคิดว่ามีปัญหาครับ
ขอยกตัวอย่างนิดได้ไหมครับเห็นคุณอานันท์เน้นตรงนี้หลายเที่ยวแล้ว
ผม พูดคงจะลำบากเพราะผมก็มีส่วนได้ไม่ใช่มีส่วนได้ส่วนเสียส่วนตัวนะฮะแต่ผมครั้งหนึ่งผมเคยเป็นประธานคณะกรรมการสรรหา คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
คณะกรรมการสิทธิ เอาอันนั้นทำไมออกมาดี
ซึ่งอันนั้นออกมา
อันนั้นออกมาดีมาก
ไม่มีใครต่อว่าและไม่มีใครเตะเตียนฮะ
ผมเป็นวุฒิเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าคุณอานันท์ที่ส่งมา22คนเนี่ย ดูแล้วเนี่ยหลับตาเลือก11คนเนี่ยเลือกได้เลยคือวุฒิทั้งหลายสบายใจและพอใจมาก แต่ทำไมกสช.ได้ยิน ทำไมถึงกระบวนการสรรหาแล้วมันออกมาเป็นไงคุณอานันท์ก็อยู่ในกรรมการสรรหากทช.ก็มีปัญหาทำไมอย่างนั้นนะครับ เพราะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มัน
กสช.นี่ผมก็สิ่งอะไรที่ผมมีความรู้สึกส่วนตัวผมก็พูดในที่ประชุมแล้วนะฮะแล้วก็ เมื่อเร็วๆนี้มีคนฟ้องไปที่ศาลปกครองก็มีถามความเห็นแต่ผมไม่รู้สึกว่าผมมันจะเสียมารยาทแต่ผมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของกรรมการสรรหา
ไม่แต่จะให้คุณ
จะมาพูดที่นี่ไม่ถูกต้อง
อานันท์ลองเปรียบเทียบว่าที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ออกมาได้ดีเลยไม่มีการล็อบบี้วิ่งเต้นอะไรต่ออะไรให้มันวุ่นวาย แต่ทำไมพอกสช.กทช.ที่เกี่ยวข้องกับ สื่อวิทยุโทรทัศน์เกี่ยวข้องกับโทรคมนาคมโทรศัพท์มือถือดาวเทียมอะไรพวกนั้นโอ้โหมีปัญหาทั้งคู่เลยอย่างนี้จะให้เข้าใจว่าไง
เงินมันมาก
เงินมันมาก ตกลงกันเลยมีปัญหาตกลงมันก็ไม่ใช่ปัญหาที่กติกาหรือเปล่า
มันก็กติกาด้วยนะฮะแต่หมายความว่า
มันกันไม่อยู่
มันกันไม่อยู่ ภูมิคุ้มกันไม่พอ
ตรงนี้จะทำไงครับ ถ้ากลับมาองค์กรอิสระทั้งหลายไม่ว่าจะองค์กรอิสระที่คุณอานันท์พูดถึงนะครับกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครอง อะไรพวกนี้แล้วยังมีองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญอีกกสช.กทช.อะไรพวกนี้ที่จะเกิดมาเรื่อยๆนั่นนะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเน้นอย่างไงเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มส่ายหน้าคนเริ่มไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าคุณอานันท์ก็พูดเองว่า พยายามจะให้ทางการเมืองมีความมั่นคงขึ้นนายกมีอำนาจมากขึ้นแต่องค์กรอิสระตรวจสอบกลับเหี่ยวลงกว่าที่ตั้งใจฟังดูแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับบอก 50% เองของที่ตั้งใจ แต่ฝ่ายที่จะให้อำนาจมากขึ้นรู้สึกจะได้มากขึ้นจริงแต่ฝ่ายที่ตรวจสอบกลับลดลงไป 50% แล้วคุณอานันท์จะให้แก้ไง
ก็คงจะต้องรื้อฟื้นในกระบวนการสรรหาทั้งหมด